สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนรัตนบุรี วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การวิเคราะห์หากรดกลูตามิกในใบชยา ดิฉันนางสาวณศิรินทร์หานชัยค่ะ
ดิฉันนางสาวชัญญาพุทธเขียวค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญญณัฐ ภักใสค่ะ
ผมนายธนกิจ กุนอกครับ
ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ ในท้องถิ่นเรียกผักไชยาว่าผักผงชูรสเพราะว่ามีรสหวานเฉพาะตัว นิยมนำมารับประทานเป็นอาหารโดยใช้ส่วนของยอดอ่อนและใบ และยังมีการนำใบชยาไปตากแห้ง หรือนำมาคั่วจนแห้งกรอบ แล้วบดให้ละเอียดไว้เป็นผง ไว้ใส่ในเมนูอาหารต่างๆ แทนการใช้ผงชูรสค่ะ ผู้ศึกษาจึงมีความสนใจที่จะศึกษาการสกัดหากลูตามิกในใบชยา หากในใบชยามีกรดกลูตามิกจะได้พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสจากใบชยาต่อไป ซึ่งสามารถนำมาประกอบอาหารแทนการใช้ผงชูรสได้ ช่วยลดปริมาณโซเดียมในอาหาร และยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้บริโภคที่รักสุขภาพและผู้ป่วยโรคไตค่ะ
วัตถุประสงค์เพื่อศึกษากระบวนการสกัดหากรดกลูตามิกในใบชยาตัวอย่าง เพื่อตรวจสอบปริมาณกรดกลูตามิกในใบชยาตัวอย่าง สมมติฐานของการศึกษา ถ้าใบชยามีกรดกลูตามิกเป็นองค์ประกอบ ดังนั้นสามารถหาปริมาณและความเข้มข้นของกรดกลูตามิกในใบชยาได้ ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้นตัวอย่างใบชยา ตัวแปรตามปริมาณกลูตามิก ตัวแปรควบคุม ปริมาณตัวทำละลาย อุณหภูมิ สารมาตรฐานกรดกลูตามิก
นิยามศัพท์เฉพาะ ใบชยา หมายถึง ใบชยาสด นำมาสกัดเชิงคุณภาพและปริมาณ ปริมาณกลูตามิก หมายถึงกรดกลูตามิกที่มีอยู่ในใบชยา สามารถทำการศึกษาได้จากวิธีสเปกโตรโฟโตเมทรีค่ะ สารเคมีและวัสดุอุปกรณ์ดังภาพค่ะ ค่ะสำหรับวิธีดำเนินการทดลองนะคะ ตอนที่ 1 การสกัดโปรตีนจากใบชยา นำใบชยาสดไปอบแห้งที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส ปริมาณ 10 กรัม มาสกัดด้วยน้ำกลั่นปริมาตร 300 มิลลิลิตร ปรับค่าความเป็นกรดด่างเท่ากับ 11 ด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์ ความเข้มข้น 0.5 นอร์มอล ผสมกันเป็นเวลา 1 ชั่วโมงที่อุณหภูมิห้อง นำไปแยกส่วนใสกับส่วนตะกอนด้วยเครื่องปั่นเหวี่ยงที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 20 นาที จากนั้นนำส่วนใสมาตกตะกอนโปรตีนที่จุดไอโซอิเล็กทริกเท่ากับ 3.9 ปรับด้วยกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 0.5 นอร์มอล แยกโปรตีนด้วยเครื่องปั่นเหวี่ยงที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 20 นาที จากนั้นนำโปรตีนที่ตกตะกอนไปทำแห้งด้วยเครื่องทำแห้งเยือกแข็งแบบสุญญากาศ และชั่งน้ำหนักโปรตีนที่ได้ค่ะ ตอนที่ 2 การทดสอบโปรตีนด้วยปฏิกิริยาไบยูเรต แบ่งการทดลองเป็น 3 หลอดการทดลอง โดยหลอดที่ 1 คือสารละลายควบคุม หลอดที่ 2 คือสารสกัดใบชยา และหลอดที่ 3 คือสารมาตรฐานกลูตามิก ใส่สารละลายโปรตีนลงในหลอดทดลอง 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร เติมสารละลาย 10% โซเดียมไฮดรอกไซด์ 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วเติม 1% คอปเปอร์ซัลเฟต 2 หยด สังเกตและบันทึกผลค่ะ ตอนที่ 3 หาปริมาณกลูตามิกจากสารสกัดใบไชยา ด้วยวิธีสเปกโตรโฟโตเมทรีนำสารสกัดใบไชยามาทั้งหมด 257 มิลลิกรัม ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่น 25 มิลลิลิตร จะได้สารละลายตัวอย่างเข้มข้น 1280 ppm เตรียมสารละลายมาตรฐานกลูตามิกหรือ standard เข้มข้น 0 25 50 100 และ 200 ppm นำไปวัดหาความเข้มข้นโดยทำ Standard Curve ด้วยเครื่อง UV Visible Spectrophotometer ที่ความยาวคลื่นสูงสุด 205 นาโนเมตร วัดกับสารละลายตัวอย่างเทียบกับ standard พบว่าสารละลายตัวอย่างมีกลูตามิกเกิน standard จึงนำมาเจือจางโดยดูดสาร 1 มิลลิลิตร ปรับปริมาตร 25 มิลลิลิตร จะได้สารละลายตัวอย่างความเข้มข้น 411.2 ppm วัดด้วยเครื่อง UV Visible Spectrophotometer และบันทึกผลค่ะ
ผลการทดลอง ผลการทดสอบโปรตีนเบื้องต้นด้วยปฏิกิริยาไบยูเรต ตารางแสดงน้ำหนักโปรตีน ครั้งที่ 1 ได้ 0.2505 กรัมค่ะ ครั้งที่ 2 ได้ 0.2628 กรัมค่ะ ครั้งที่ 3 ได้ 0.2583 กรัมค่ะ ตารางแสดงผลการทดสอบโปรตีนเบื้องต้นด้วยปฏิกิริยาไบยูเรต 1 control ได้สีฟ้า 2 สารสกัดใบชยา ได้สีม่วงอมฟ้า 3 สารมาตรฐานกลูตามิกได้สีม่วงอมฟ้าค่ะ ตารางแสดงปริมาณกลูตามิก ครั้งที่ 1 ค่าการดูดกลืนแสงได้ 0.1484 ความเข้มข้น 121.54 มิลลิกรัมต่อลิตร ครั้งที่ 2 ค่าการดูดกลืนแสงได้ 0.1484 ความเข้มข้น 121.53 มิลลิกรัมต่อลิตร ครั้งที่ 3 ค่าการดูดกลืนแสงได้ 0.1485 ความเข้มข้น 121.58 มิลลิกรัมต่อลิตร ค่าเฉลี่ยค่าการดูดกลืนแสงได้ 0.1484 ความเข้มข้น 121.55 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ สรุปผลการทดลอง 1. การทดลองสกัดโปรตีนจากใบชะยาอบแห้ง 10 กรัม ด้วยวิธีสกัดด้วยน้ำ ปรับค่าความเป็นกรดด่างเท่ากับ 11 ด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์ แล้วนำไปแยกส่วนตะกอนด้วยเครื่องปั่นเหวี่ยง จากนั้นนำโปรตีนที่ตกตะกอนไปทำแห้งโดยใช้เครื่องทำแห้งเยือกแข็งแบบสุญญากาศ ชั่งน้ำหนักโปรตีนหลังทำให้แห้ง จาก 3 ชุดการทดลอง พบได้ว่าน้ำหนักเฉลี่ยเท่ากับ 0.2572 กรัมค่ะ 2. การทดสอบโปรตีนด้วยปฏิกิริยาไบยูเรต 3 หลอดการทดลอง โดยหลอดที่ 1 คือสารละลายควบคุม หลอดที่ 2 คือสารสกัดใบชะยา หลอดที่ 3 คือสารมาตรฐานกลูตามิก พบว่าหลอดที่ 1 ให้สีฟ้า ส่วนหลอดที่มีสารละลายใบชะยา และสารมาตรฐานกลูตามิก มีสีม่วงอมฟ้าเหมือนกัน แสดงว่าสารสกัดใบชะยาเป็นโปรตีนในกลุ่มกลูตามิกค่ะ
สรุปผลการทดลองข้อที่ 3 นะคะ นำตัวอย่างสารสกัดโปรตีนจากใบชะยาไปวิเคราะห์หาปริมาณกลูตามิก โดยใช้เครื่อง UV Visible Spectrophotometer ใช้กลูตามิกเป็นสารมาตรฐานอ้างอิง พบว่าสารละลายตัวอย่างเจือจาง 25 เท่า จะพบกลูตามิก 121.55 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ
อภิปรายผล 1. จากการสกัดโปรตีนจากใบชะยาพบว่าใบชะยาอบแห้ง 10 กรัม สามารถสกัดโปรตีนได้น้ำหนักโดยเฉลี่ย 0.2572 กรัม 2. จากการทดสอบโปรตีนกับสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตซึ่งมีสีฟ้า และสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือเรียกว่าการทดสอบปฏิกิริยาไบยูเรตจะเปลี่ยนสีสารละลายดังกล่าวจากสีฟ้าเป็นสีม่วงแกมแดง ผลการทดสอบสารสกัดใบชยาด้วยปฏิกิริยาไบยูเรตพบว่าสารสกัดใบชยาให้สีม่วงอมฟ้า เช่นเดียวกันกับสารมาตรฐานกลูตามิก แสดงว่าสารสกัดใบชยาเป็นโปรตีนในกลุ่มกลูตามิกค่ะ ข้อเสนอแนะ 1. ควรหาวิธีวิเคราะห์หากรดกลูตามิกจากสารสกัดใบชยาที่หลากหลาย และนำมาเปรียบเทียบกันว่าวิธีใดสามารถวิเคราะห์หากรดกลูตามิกได้มากที่สุด 2. ควรนำไปต่อยอดทำผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสจากใบชยาต่อไปค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ